หลังจากเกิดอุบัติเหตุก็ รู้สึกเหมือนชีวิตมันแบบไปไหนไม่ถูกอะค่ะ เป็นความรู้สึกที่แบบรู้สึกผิดมากๆอะ เราทำให้พ่อแบบไม่ภูมิใจหรือเปล่า เราไปเป็นภาระหรือเปล่า
คือในช่วงแรกๆเนี่ยคนรอบข้างเขาไม่ได้พูดกับผมแต่พูดกับแม่เขาว่าดูสิลูกสงสัยพิการแล้วทำอันนู้นอันนี้ไม่ได้ ในเชิงที่เหมือนดูถูกดูแคลน ผมบอก ก็ไม่เป็นไรเรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วลูกไม่มีขาก็ขี่คอปลาก็ได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยแต่มันก็ห่วงหลายอย่างนะฮะอย่างเช่นการใช้ชีวิตด้วยตัวเองว่าเขาจะทำได้ไหมอะไรต่างๆนา
ตอนนั้นก็คือไปบอกพ่อแหละว่าแบบหนูสนใจอยากดำน้ำแบบอยากดำน้ำจริงจังเลย แล้วพ่อก็แบบว่าเอ้ยมันอันตรายมันแบบไม่ปลอดภัยอะไรเงี้ยตอนแรกพ่อก็ปฏิเสธเลยไม่ให้เล่น ก็คือพ่อก็จะเป็นสายตาห่วงใยแต่ว่าเราก็จะทำให้พ่อเห็นว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะแบบเราทำมันได้นะ คือธันเลือกที่จะยิ้มสู้เพื่อที่จะทำให้เขาอะยิ้มไปกับเราได้ค่ะ พอเราลงไปใต้น้ำอะมันกลับมองว่าแบบเออขามันไม่ใช่อวัยวะที่สำคัญที่สุดในชีวิตเราอะมันกลับกลายเป็นแบบร่างกายเราที่เหลืออยู่อะเพื่อทำให้เราไปดูความสวยงามที่มันเกิดขึ้นได้อะ
ในความรู้สึกจริงๆก็ก็ไม่อยากให้ดำเพราะมันมีความเสี่ยงเขาบอกป้า เราเลยจากตายมาแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ยิ้มสู้ไม่ยอมแพ้
ธันว่าขีดจำกัดของคนนะคะมันอยู่ที่ตัวของคนคนนั้นมากกว่า ถ้าตราบใดที่เรายิ้มสู้ต่อไปอะ สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็จะเป็นไปได้